ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยครับ รายการที่จะเพิ่มความสุขให้ท่านเรื่อยๆทั้งในแง่ของสุขภาพร่างกายดี แล้วก็จิตใจที่สบาย
อืม มันส่งผลต่อกันไหมครับอาจารย์เวลามีความสุขแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงดูดีมีคน
ต้นไปถามลูกน้องพี่สิ ว่าเคยเห็นพี่เจ็บป่วยไข้อ้วกอาเจียนปวดหัวตัวร้อนท้องเสีย
เข้าโรงพยาบาลล่าสุดเมื่อไหร่
นานมากแล้ว <laughs> คือพี่ถ้าเกิดพี่เป็นเนี่ยก็หมายความว่ามันจะโดนโรคภัยไข้เจ็บอย่างรุนแรงเบียดเบียนอย่างเช่นเป็นปอดบวมแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ประเภทที่ฮัลโหลวันนี้มาไม่ได้นะปวดท้อง
เอามีเชื้อโรคเลย เจ็บคอ
ฮัลโหลวันนี้มาไม่ได้ท้องเสียอักเสบ
อื
ฮัลโหล
ม
วันนี้ปวดหัวมากเลยฮัลโหลเมื่อคืนอ้วกแตกอย่างเงี้ยพี่ไม่ใช่คนอย่างนี้เลย
อืม นิดนิดหน่อยหน่อยไม่สามารถย่างกรายเข้ามาในร่างกายอาจารย์นะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีจริงๆ
ต้องเรียกว่าจัดหนักมาเลย
คือพี่เป็นคนที่ดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็ความสุขทางใจ
ครับ
มันส่งผลทำให้เกิดความแข็งแรงทางร่างกาย
เพราะจิตใจดี
ใช่
ร่างกายก็แข็งแรง
อ่าฮะ
อารมณ์ดีร่างกายก็กระปรี้กระเป๋า
ใช่
อืม
อีกอันหนึ่ง
ครับ
ออกกำลังกาย
โอ้ร่างกายจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา
ใช่ เมื่อก่อนนะพี่นะใครให้ออกกำลังกายไม่มีเวลา
อืม
ตอบคำเดียวเลยไม่มีเวลา
อืม
จนกระทั่งเกิดอาการช็อกอะ
อ๋อร่างกายโทรมหนัก
ไปสอนหนังสือที่พัทยานั่งกินข้าวเช้า ฟุบ
น็อกเลย
นอกเลย
เรียกว่าถึงจุดสุดๆแล้วนะนั่น
ใช่ รถจากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาพามาส่งที่สมิติเวช หมอก็ดูแลรักษากันจนกระทั่งพี่หายจากนั้นมาพี่ออกกำลังกาย
นั่นคือก่อนที่จะออกกำลังกาย
ใช่แล้วก็พอออกกำลังกายพี่ก็เริ่มต้นด้วยการซื้อเครื่องออกกำลังกายราคาถูกๆอ่ะนึกออกไหมพี่เป็นพันน่ะ
ลองก่อนลองก่อน
ยังไม่เป็นหมื่น ก็เริ่มทำตอนนั้นจำได้4 นาที5 นาทีจะเป็นจะตาย <laughs> ดูไอ้ดิจิทัลที่มันขึ้นอะไรวะยังไม่5 นาทีอีกละ
จะขาดใจให้ได้
ใช่ พี่ก็ทำได้จาก5เป็น10 10 25จนกระทั่งปัจจุบันพี่ออกได้1 ชั่วโมงทุกวัน
แล้วร่างกายแทนที่จะเหนื่อยนะหลังออกกำลังกายกลับสดชื่นใช่ไหมอาจารย์
เสพติดค่ะ
เออ
เสพติดค่ะ
ก็ทำให้เราเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ดีได้
แล้วก็มีความสุขค่ะ
แล้วก็ทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีความสุขด้วยแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณรู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บออดๆแอดๆแล้วก็ลองฟังบุคคลเหล่านี้อยู่นะครับเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ Operation BIM มาฝากครับ อาการเป็นยังไงครับช่วยเล่าย้อนให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อ๋ออาการ เมื่อปี53อะฮะก็ปกติผมก็ตรวจสุขภาพทุกปีอะนะฮะเมื่อปี53ก็ ตรวจสุขภาพก็ ทางแพทย์บอกว่ามีค่า PSA
อืม
คือค่ามะเร็ง ต่อมลูกหมากนะครับ
ตอนนั้นมีอาการอะไรถึงไปหาหมอฮะ
ก็ฉี่
ปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อยแล้วกลางคืนก็ขึ้นมาปัสสาวะบ่อย
ครับ
แล้วก็ฉี่ไม่สุดปัสสาวะไม่สุดนะฮะครับ
คุณหมอบอกว่าทานยา
ครับ
แล้วต้องทำยังไงอีกบ้างฮะ
ก็นัดอีก6 เดือนไปตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับค่าของมันอยู่ที่6 ปกติต้อง4
ก็ ครับ ครับ
6 เดือนไปตรวจเป็นยังไงครับ
ก็ค่าสูงขึ้นอีก
มันสูงขึ้นเพราะอะไรฮะ เพราะยาก็กินแล้ว อาจารย์ครับ คือพอทานยาแล้วมันน่าจะลดลงไม่ใช่เหรอฮะ
โดยปกติเนี่ยยาที่เขาให้จะเป็นยาที่ไป ทำให้หลอดเลือด หดตัวหน่อยหนึ่ง
อือหือ
เวลามันจะได้บีบฉี่ออกไปได้ไงครับ
อืมอืมแต่ไม่ใช่การรักษาเหรอฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้ให้ยาพวกที่จะป้องกันต่อมลูกหมากโตหรือว่าให้แล้ว
ให้หรือยังครับ
มันเป็นจะเป็นพวก
อ๋อยังไม่ทราบเลยตัวอย่าง
ทราบไหมฮะ ไม่ทราบอะไรเลยคุณหมอให้ทานยาอะไรก็ทานตามนั้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะโดยปกติเขาก็จะให้ยาตัวนี้ก่อนค่ะ
อ๋อ อืมได้ถามชื่อยาไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ถามฮะ
ไม่ได้ถามด้วย
ไม่ได้ถามด้วยครับ
นะครับเพราะถ้าถามชื่อยาอาจารย์ยังพอวินิจฉัยได้คร่าวๆนะครับพอจะสันนิษฐาน
ครับ
ตอบได้ค่ะ
ได้ อ่า ค่ามันสูงขึ้น
ครับใช่ครับ
คุณหมอบอกต้องรักษายังไงต่อไปดีฮะ
ก็ ขออนุญาตให้ ตรวจอีกครั้งหนึ่งตรวจเลือดแล้วก็นัดคือถ้าผลออกมายังไม่ดีขึ้นก็
อืม
จะนัด ตัดชิ้นเนื้อ ไปตรวจหาผล
เพราะสันนิษฐานว่าจะเป็นโรคร้ายกว่านั้น
ใช่ครับผลออกมาก็ปกติครับไม่มีเชื้อ
ผล ไม่ได้เป็นเนื้อร้าย
ไม่มีเนื้อร้ายครับ
อ๋อแล้วใครบอกว่าต้องทานบิมดูฮะ
อ๋อตอนนั้นคือก่อนจะตัดชิ้นเนื้อรอบที่สองนะฮะ
อืม
รอบที่สองผมก็ขอไปเที่ยวสงกรานต์ก่อนค่อยค่อยกลับมาตัด
อ่าเสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็ตัดสินใจเมื่อดูแล้วผมก็ ก็ลองดู นะฮะก็มีตัวอย่างซึ่งเป็นคล้ายคล้ายเหมือนกับผม
อืม
นะครับก็เมื่อวันที่31พฤษภาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับครับ
ก็มาสมัครแล้วซื้อเลย
ลองทานดูเลย
ทานเลยก็2 เม็ด ใหม่ๆผมทาน2 เม็ด สามเวลา
2 เม็ด3เวลา
ครับเช้ากลางวันแล้วก็ก่อนนอน
2 เม็ดเลยนะฮะ
2 เม็ดนะฮะ
เออ
วันละ6 เม็ด6 แคปซูล
กะว่าเอาให้อยู่เลย
ก็ทานมา3 เดือน วัดกันเลยฮะก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง ค่ามันลดลงเหลือ4กว่า
คือต่อมลูกหมากโตเนี่ยเวลามันโตมันก็จะไปเบียดท่อปัสสาวะใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ฉี่ขัด
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าฉี่ขัดบ่อยๆฉี่ไม่สุดมันก็มีการหมักหมมพอหมักหมมก็จะติดเชื้อ พอติดเชื้อก็เกิดอาการอักเสบ
อืม อักเสบ
อักเสบนานๆมันก็จะไปสิ่งที่มันแย่กว่า
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการฉี่ขัดเราต้องทำให้มันฉี่สุด
ให้มันคล่อง
ให้คล่องนะครับให้คล่องทันที
อ่า
ผมเชื่อว่า ทันทีที่คุณกินแคปซูล อาการฉี่ขัดมันจะลดลงเยอะเลย
ใช่ครับใช่ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลแรกนะครับ
อืม
ใครที่มีอาการฉี่ขัด วันละ2แคปซูลก็พอ
มีปัสสาวะขัดไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตาม
ก็นับ1 ถึง 50ไม่หยุดเลย
อืม
คือหมายไม่ใช่ <laughs> มันไปได้
ก็คือคล่อง
สบาย คล่องครับ
คล่องตัวนั่นเอง
เพราะนั้นก็อาการก็จะทุเลาลงค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีลักษณะของการขับปัสสาวะเล็กน้อยที่ฝรั่งเรียกว่า diuretic นะฮะ
อืม
ใช่ไหมอาจารย์ รู้พอรู้ใช่ไหม
มันมาจากอะไรครับอาจารย์ตัวนี้
ก็เป็นแคปซูลสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลคุณสมบัติในเชิง
อ่าฮะ เคมี
เภสัชของมัน
อ่าฮะ
นะฮะว่ามันสามารถจะช่วยขับปัสสาวะได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะฉี่สุดแล้วก็มันจะไม่มีการหมักหมม
อืม
อาการอักเสบก็จะลดลงถ้ามีอาการอักเสบอยู่เล็กน้อยนะครับ
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าอักเสบเยอะ ต้องใช้อีกตัวหนึ่ง
หลังจากรับประทาน6 เม็ด3 เดือน
ครับ 3 เดือนครับใช่
เข้าเกณฑ์ปกติปุ๊บ
ดีใจครับ
มั่นใจเลยเลยฮะ
ดีใจครับ กลางคืนไม่ต้องขึ้นมาฉี่
อืม ไม่ต้องลุกขึ้นมาฉี่ด้วยเออ
แล้วก็ฉี่สบายมากเลยครับ
มะเร็งก็ไม่เป็นแน่นอน
ครับ
ไม่กังวลอะไรแล้ว
ครับใช่ครับ
นะครับก็ดูแลสุขภาพต่อไปนะครับมีโรคข้างเคียงอะไรไหมฮะมีอาการ
อ๋อไม่มีครับผมไม่มี
ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ครับไม่มีฮะ
ก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณชันชัยครับ
เพลียร่างกายอ่อนเพลีย
อืม
แล้วก็ง่วงนอนง่าย
อ่าฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการปัสสาวะเนี่ยจะฉี่บ่อยแต่ ไม่มากกระปิบกระปอย
อืม
บางครั้งก็มีเลือดปนออกมา
ครับ
อีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณหมอก็ ตัดเนื้อเยื่อตรงต่อมลูกหมาก
ครับ
เราไปตรวจ
ไปตรวจดูเลยว่ามันเป็นเนื้อร้ายไหม
ใช่ผลปรากฏว่าแจ็คพอต
เป็นแน่
แน่ๆค่าที่ออกมาผมมาทราบทีหลังมาเป็น100 NGMN
NGML อ่าฮะ
ครับแต่ว่า
ของคนปกติ
ของคนปกตินี่เขาจะไม่ให้เกิน4หลังจากที่กลับจากฉายรังสีแล้ว ประมาณ1อาทิตย์
ครับ
มาอยู่บ้าน
อืม
3 เดือน
ครับ
จึงได้ย้อนกลับไปโรงพยาบาล
คือระหว่าง3 เดือนเนี้ยก็มีรับประทานบิมไปแล้วด้วย
ออกกิน ทานอาหารบีมอย่างต่อเนื่อง
อ่าแล้วก็กลับ
ทานต่อเนื่องเลยครับ
ไปตรวจค่าดัชนีบ่งชี้มะเร็ง
กลับไปตรวจ ใช่ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับจาก100
จาก100เนี่ยเหลือ31กว่า
เหลือ31
ครับ
ภายใน3 เดือน
ภายใน3 เดือน
เสร็จแล้ว
ครับ หลังจากนั้นผมก็
อีกกี่เดือน
อีก2 เดือน
อีก2 เดือน ซึ่งก็รับประทานบิมเป็นประจำ
ผล ทุกวัน
อ่าฮะทั้งเม็ดแล้วก็ทั้งแคปซูลแล้วก็แบบชนิดน้ำ
ผมก็ ทั้งเม็ด และแคปซูล ครับ ผมไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เหลือ 1.8
จาก31เหลือ 1.8
ครับ 1.8 ตรงนี้ <laughs> ทำให้ทุกคนทราบข่าวดีใจกระโดดโลดเต้นกัน เป็นอย่างมาก
ปัจจุบันละฮะ
ปัจจุบันครั้งสุดท้ายเนี่ยไปตรวจเมื่อเดือนมกรา
เมื่อมกราปี55นี้
ครับเหลือ 0.82 ครับ
ต้องบอกว่ามหัศจรรย์
มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ
คิดว่าเป็นเพราะการฉายรังสีหรือคิดว่าเป็นเพราะบิม
เพราะว่ากิน เป็นเพราะบิม
ผู้ที่มีปัญหามะเร็ง เมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับ จึงได้มีการทำงานร่วมกับ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการยกระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย เราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียง 4 แคปซูลต่อวัน สามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1 ได้ 2 เท่า และ TH17 ได้ถึง 5 เท่า และทั้งสองเม็ดเลือดขาวนี่เอง ก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ให้ทำหน้าที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นนะครับ ก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น โดยเฉพาะยิ่งเมื่อมีการใช้ร่วมกับ น้ำ มังคุดสูตรบิมนะครับ สาเหตุที่ น้ำมังคุดสูตรบิมไปช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นรวดเร็วขึ้น ก็เพราะว่าในน้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยเราปรับวิธีการ ผลิตอย่างได้มาตรฐานให้มีสาร GM1 ซึ่งเราพบแล้วว่าสามารถทำลายเซลล์มะเร็งโดยการทำลายผนังเซลล์ของมะเร็งนะครับ แล้วก็มีสาร alpha hydroxy acid นะซึ่งสามารถไปจับกับธาตุเหล็กอิสระ ซึ่งเป็นอาหารเสริมของเซลล์มะเร็งเลยนะมันเหมือนกับไม่ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีสาร hydroxy citric acid นะซึ่งสารตัวนี้ มันจะไประงับการสร้าง ไขมันนะฮะ สร้างไขมันของเซลล์มะเร็ง เมื่อเซลล์มะเร็งไม่สามารถสร้างไขมัน มันก็ไม่สามารถสร้างเยื่อบุผนังเซลล์มะเร็งได้ เซลล์มะเร็งก็ไม่เจริญเติบโต หรือไม่แพร่ขยายต่อไป และนอกจากนี้ครับ น้ำมังคุดสูตรบิมเนี่ยก็ยังมีสารโพลีแซคคาไรด์ในปริมาณมาก สารโพลีแซคคาไรด์เป็นสารที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างจะดี ก็เป็นสารที่พบในเห็ดที่มีบอกว่ามีสรรพคุณสูงทั้งหลาย ในน้ำมังคุดของเราจะมีโพลีแซคคาไรด์สูงที่สุดในจำนวนมากมากน้ำมังคุดที่จำหน่ายในโลกนี้ครับ
เห็นไหมว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันจะสุขเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย
ไม่ยาก
วันนี้แนะนำอีกอันหนึ่ง
ครับ
เรารักใครสักคนหนึ่ง
อืม
แล้วเรารู้ว่าคนนั้นก็รักเรา
ครับ
นะคะ ถ้าเราอยากมีความสุข
อืม
โทรศัพท์ไปหาเขา
อือหือ
แค่ได้ยินเสียงเขาแล้วคุยกัน
คุยเรื่องอะไรก็ได้
ก็อย่างเช่นวันนี้กินข้าวอะไรหรอ
อืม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 
อร่อยเปล่าแล้ววันนี้ทำอะไรบ้างเหนื่อยบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เขาก็ reciprocate ก็คือหมายความว่าซึ่งกันและกันกลับมา
ตอบกลับมา
เขาก็ถามแล้ววันนี้กินอะไรยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยว่าวันนี้เหนื่อยหรือเปล่างานหนักไหม
เออ เออ อืม
แค่นี้โอ้ยมีความสุข
แต่พิจารณาให้รอบคอบก่อนนะ
เรารักเขาและเขารักเรา
<laughs> ต้องสองทางด้วยกันนะ
อย่าไปยุ่งกับอีกคนที่มันไม่รักเราอย่าไปยุ่งถ้าโทรไปมันจะนึกในใจ
เอ อ
โทรมาหาอะไรวะ
<laughs> แทนที่จะอารมณ์ดีกับอารมณ์เสียเออ
รำคาญ ไม่เอา
เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีว่าโทรไปหาคนที่เรารัก
เรารักและเขารักเรา
และเขารักเราด้วยนะครับ
เพื่อได้ยินเสียงซึ่งกันและกันแล้วก็จะมีความสุขได้
และเรามีเว็บไซต์ที่รักคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับที่จะเข้าไปดูนะครับลองเข้าไปที่ www.bim100.com นะครับแล้วจะรู้ว่าพวกเรารักคุณ
เพราะเราจะบอกกับคุณว่า มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพร่างกายก็คือการดูแลภูมิคุ้มกันให้อยู่ในสภาพสมดุล ถ้าท่านยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ แล้วสงสัยว่าไอ้เรื่องอย่างนี้จะทำให้ท่านมีคุณภาพชีวิตได้อย่างไร เพราะหลายๆคนตอนนี้ชีวิตไร้คุณภาพเป็นไขข้อ นะเป็นสะเก็ดเงินเป็นกรดไหลย้อนนะฮะเป็นหืดเป็นหอบเป็นภูมิแพ้แพ้โน่นแพ้นี่โอ้โห สิ่งเหล่านี้ถ้าภูมิคุ้มกันท่านสมดุลแล้วก็มันจะไม่มาเบียดเบียนท่านอีกเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีปัญหาเหล่านี้โทรมาคุยกับเราได้ที่ 026464800 แล้วท่านจะเป็นคนสุขภาพดีตลอดไปอ่ะวันนี้เราสองคนลาละครับ
สวัสดีครับ